إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับใกล้เวลาแล้วใกล้แล้วที่รอมฎอนจะจากลาพวกเราไป จากไปพร้อมกับความดีงามความจำเริญพรและความประเสริฐที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอน ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลาย เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้พวกเราเพิ่งจะดีใจถึงการมาของเดือนรอมฎอนแต่เวลานี้ใกล้เวลาที่เดือนรอมฎอนจะจากพวกเราไปแล้วและนี่แหละคือสภาพของทุกๆชีวิตที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราจะต้องตรวจสอบดูตัวของพวกเราเราจะต้องชั่งน้ำหนักถึงการงานที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้แล้วก็ดูสภาพของพวกเราว่าพวกเรามีสภาพเช่นใดก่อนการมาถึงของรอมฎอนและเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนและก่อนที่รอมฎอนจะจากพวกเราไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราทุกคนต่างรู้ว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการบัญญัติ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นก็เพื่อที่จะให้เรานั้นมีความยำเกรงมีตักวาที่แท้จริงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายการถือศีลอดได้ถูกกำหนดให้แก่พวกเจ้าเหมือนกับการถือศีลอดเคยถูกกำหนดให้แก่ประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้ามาแล้วเพื่อที่พวกเจ้าจะได้มีความยำเกรงเพื่อที่พวกเจ้าจะได้มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายเราจะต้องย้อนกลับมาดูตัวของพวกเราดูการงานที่พวกเราปฏิบัติว่าพวกเราได้รับผลใดๆ จากการที่พวกเราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้ทำให้เรามีความยำเกรงมีตักวามีความกลัวเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นหรือเปล่าท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายครับมีหะดีษอยู่สองบทจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงสภาพของคนในเดือนรอมฎอนและหะดีษทั้งสองบทนี้ต่างกรรมต่างวาระ แปลว่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกันคนละเหตุการณ์ซึ่งในหะดีษบทแรกเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวให้กับพวกเราฟัง แต่หะดีษบทที่สองเป็นหะดีษที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลาม นำวะฮีจากอัลลอฮฺตะอาลามาแจ้งให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในหะดีษบทแรกมีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารอกีมะอังฟูรอจุลิน ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้เขาได้รับกับความอัปยศได้รับกับความต่ำต้อยได้รับกับความขาดทุนแล้วใครพี่น้องดูเกรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยยะคือคนที่เมื่อฉันชื่อของฉันคือชื่อของท่านรอซูลถูกกล่าวขึ้นต่อหน้าเขา แต่เขาไม่ยอมให้ศอลาวาตต่อฉันคนแบบนี้ได้รับกับความขาดทุนได้รับกับความต่ำต้อยและความอัปยศแล้ว และท่านรอซูลก็บอกวะรอกิมะอันฟุรจุลินดะคละอะลัยฮิรอมฎอนซุมมันซะละคะกับละอันยุฆฟะรละฮู คนที่สองที่ได้รับกับความต่ำต้อยได้รับกับความอัปยศและความขาดทุนแล้วคือคนที่มีชีวิตอยู่ทันเดือนรอมฎอนและเดือนรอมฎอนจากไปแต่เขากลับไม่ได้รับการอภัยโทษในความผิดที่เขาเคยกระทำ ท่านรอซูลบอกว่าวะรอกิมะอันฟุรจุลินอัดรอกะอินดะฮูอะบะวาฮุลกิบัรฟะลัมยุดคิลาฮุลญันนะห์และคนที่สามที่ได้รับกับความต่ำต้อยได้รับกับความต่ำ ต่ำต่ำช้าและความขาดทุนและความอัปยศก็คือคนที่เมื่อเขามีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาทั้งสองในขณะที่ท่านทั้งสองนั้นอยู่ในวัยชราแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ทำคุณงามความดีกับท่านทั้งสองและก็ไม่ได้เข้าสวรรค์ด้วยกับความดีงามเหล่านั้นคนแบบเนี้ยได้รับกับความต่ำต้อยและได้รับกับความอัปยศและความตกต่ำแล้วส่วนหะดีษบทที่สองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับมีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินขึ้นบนมิมบัรแล้วท่านรอซูลก็กล่าวว่าอามีนแล้วท่านรอซูลก็ก้าวเท้าขึ้นต่อไปอีกขั้นหนึ่งท่านรอซูลก็กล่าวว่าอามีนแล้วก็ก้าวเท้าเป็นขั้นที่สามแล้วก็กล่าวว่าอามีนถึงสามครั้งด้วยกันแต่หลังจากที่คุตบะห์เสร็จเรียบร้อยมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์อินนะกะฮีนะศออิตัลมิมบัรกุนตะอามีนอามีนอามีนท่านรอซูลครับตอนที่ท่านรอซูลเดินขึ้นไปบนมิมบัรเนี่ยท่านรอซูลกล่าวว่าอามีนกล่าวว่าอามีนกล่าวว่าอามีนถึงสามครั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบซอฮาบะห์ท่านนั้นบอกว่าอินนะจิบรีลอาตานีท่านรอซูลบอกจิบรีลนั้นได้มาหาฉันฟะกาละแล้วก็กล่าวกับฉันบอกว่ามันอัดรกะชะฮรรอมฎอนวะลัมยุฆฟัรละฮูฟะมาตะฟะดะคลันนารฟะอับอะดะฮุลลอฮุ กุลอามีนมุฮัมมัดผู้ใดก็ตามที่เขามีชีวิตอยู่ทันเดือนรอมฎอนแต่เขาไม่ได้ทำคุณงามความดีแต่สุดและสุดท้ายก็ไม่ได้รับการอภัยโทษในความผิดที่กระทำและเมื่อเขาตายไปแล้วเขากลับถูกลงโทษในไฟนรกขอให้อัลลอฮฺตะอาลาให้ทำให้เขาห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์มุฮัมมัดจงกล่าวว่าอามีนท่านรอซูลก็บอกว่าฟะกุนตุอามีนฉันก็เลยกล่าวว่าอามีนแล้วจิบรีลก็บอกว่าวะมันอัดรกะอะบะวัยฮิเอาอะฮะดะฮุมาฟะลัมยะบรฮุมาฟะมาตะฟะดะคลันนารฟะอับอะดะฮุลลอฮ์กุลอามีนฟะกุลตุอามีนและผู้ใดก็ตามที่เขามีชีวิตอยู่ทันบิดามารดาทั้งสองคน หรือท่านหนึ่งในสองคนและเขาก็ไม่ได้ทำคุณงามความดีกับบิดามารดาไม่ได้กตัญญูต่อท่านทั้งสองและเมื่อเขาตายเขาก็ถูกลงโทษในไฟนรกอันเนื่องมาจากว่าการที่เขาเนรคุณอกตัญญูและไม่ได้ทำดีต่อผู้เป็นบิดามารดา และขอให้อัลลอฮฺตะอาลาให้เขาห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์มุฮัมมัดจงกล่าวอามีนท่านรอซูลก็กล่าวว่าอามีน แล้วจิบรีลก็บอกว่ามันซุกิรตะอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยกะฟะมาตะฟะดะคลันนารฟะอับอะดะฮุลลอฮุกุลอามีนฟะกุนตุอามีนมุฮัมมัดและเมื่อใดก็ตามที่ชื่อของเจ้าถูกกล่าวขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ศอลาวาตแก่เจ้า และเมื่อเขาตายเขาจะต้องถูกลงโทษในไฟนรกขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทำให้เขาห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์มุฮัมมัดจงกล่าวอามีนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าอามีนท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหากว่าเราได้พิจารณาถึงความหมายถึงสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ในหะดีษทั้งสองบทนี้จะทำให้เรารู้ว่าทั้งสองบทนี้สองหะดีษทั้งสองบทนี้ได้แจ้งข่าวดีกับพวกเราและยังมีการเตือนพวกเราให้ระวังถึงความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นซึ่งการแจ้งข่าวดีในหะดีษทั้งสองบทนั้นเป็นการแจ้งข่าวดีสำหรับคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เมตตาเขาในเดือนรอมฎอนคนที่เขาเห็นความดีงามของเดือนรอมฎอนรู้ถึงคุณค่าและความประเสริฐและความบารอกัตของเดือนรอมฎอนเขาจึงมุ่งมั่นในการปฏิบัติอิบาดะห์ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ในการรำลึกถึงพระองค์และขอบคุณต่อพระองค์และกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนแบบนี้แหละเขาได้รับกับชัยชนะชัยชนะด้วยกับความดีงามที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอนและเดือนรอมฎอนยังไม่ทันจากเขาไปเขาก็ได้รับกับชัยชนะด้วยกับความพึงพอใจของอัลลอฮ์และการอภัยโทษของพระองค์ฉะนั้นคนแบบนี้เขาจะมีสภาพหลังจากเดือนรอมฎอนเขาจะมีสภาพที่ดีงามและนั่นคือการตอบแทนคุณงามความดีที่ปฏิบัติเอาไว้ในเดือนรอมฎอนด้วยกับการที่เขาจะปฏิบัติคุณงามความดีหลังจากรอมฎอนจากไปแล้วและนี่แหละคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าการงานที่เรากระทำในเดือนรอมฎอนได้รับการตอบรับนั่นก็คือเมื่อเราทำความดีหลังจากการที่เราได้ทำความดีไปก่อนหน้าและในหะดีษทั้งสองบทยังเป็นหะดีษที่เตือนให้พวกเราถึงให้ระวังถึงความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นซึ่งเป็นการเตือนคนที่เพิกเฉยละเลยต่อหน้าที่ละเลยต่อความดีงามความประเสริฐของเดือนรอมฎอนและสิ่งที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอนคนแบบนี้ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆในเดือนรอมฎอนเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงก็ไม่ได้มุ่งมั่นในการทำคุณงามความดีจนกระทั่งว่าเดือนรอมฎอนจากไปเขาก็ยังคงอยู่ในสภาพเช่นเดิมฉะนั้นคนแบบนี้เมื่อรอมฎอนจากไปแล้วเขาจะมีสภาพเหมือนก่อนหน้าหรือก็อาจจะมีสภาพที่เลวร้าย ยิ่งไปกว่าก่อนที่เขาจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนขออัลเลาะห์ตะอาลาปกป้องพวกเราและนี่แหละคือสัญญาณที่บ่งบอกให้รู้ว่าการงานที่ปฏิบัติที่ผ่านมาในเดือนรอมฎอนเขาไม่ได้รับการตอบรับใดๆทั้งสิ้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราจะต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากๆเราจะต้องตรวจสอบดูตัวของพวกเราชั่งน้ำหนักคุณงามความดีของพวกเราและผู้ใดก็ตามที่พบว่าตัวของเขาเป็นคนที่เชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและรอซูลของพระองค์ในเดือนรอมฎอน จงขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสรรเสริญต่อพระองค์ให้มากๆแต่ผู้ใดก็ตามพบว่าสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติในเดือนรอมฎอนเขาเป็นคนที่เพิกเฉยและละเลยและเกียจคร้านต่อหน้าที่ก็อย่าได้โทษผู้ใดจงโทษตัวของพวกเขาเองและจงกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการกลับเนื้อกลับตัวนั้นยังคงสามารถที่จะเตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ตราบใดที่ความตายยังมาไม่ถึงเราเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าวะอบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกันยะกีนจงเคารพต่อพระเจ้าของเจ้าจนกระทั่งความตายได้มาหาเจ้าแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและอย่าได้ตายจากโลกนี้ไปจนกว่าพวกเจ้าจะเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى นั้นจะเป็นสิ่งที่ปกป้องพวกท่านให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆในสิ่งที่พวกท่านได้เกียจค้านในสิ่งที่พวกท่านได้ละเลยและเพิกเฉยในวันเวลาที่ผ่านมาของเดือนรอมฎอน และจงรีบเร่งในการทำคุณงามความดีในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนรอมฎอนก่อนที่จะหมดเวลาก่อนที่รอมฎอนจะจากพวกเราไปท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับถึงแม้ว่าวันเวลาและค่ำคืนของเดือนรอมฎอนกำลังจะจากพวกเราไปแล้วแต่ท่านทั้งหลายจงรู้ว่าอย่างหนึ่งว่าการทำคุณงามความดีเวลาแห่งการปฏิบัติคุณงามความดีนั้นยังไม่สิ้นสุดลงเพราะเวลาของการทำคุณงามความดีจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อความตายได้มาถึงเราฉะนั้นเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาจงขยันจงมุ่งมั่นนะครับในการทำคุณงามความดีหากว่าเรารักตัวของเราหากว่าเราจริงใจและบริสุทธิ์ใจต่อตัวของเราจงขยันในการทำคุณงามความดีจงทำในสิ่งที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆถึงแม้ว่ารอมฎอนจะจากเราไปแล้วหมดเวลาของเดือนรอมฎอนแล้วแต่เวลาในการทำคุณงามความดีในโลกดุนยานี้ยังไม่หมดสิ้นลงเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาฉะนั้นเราทุกคนจะต้องรีบเร่งในการขออภัยโทษและกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพวกเราไม่มีผู้ใดร่วงรู้ว่าเราจะล่ำลาชีวิตของเราในโลกดุนยานี้เมื่อใด เราจะตายจากโลกนี้ไปเมื่อใดฉะนั้นคนที่มีความสุขที่สุดก็คือคนที่เขาตรวจสอบตัวของเขาและชั่งน้ำหนักคุณงามความดีและความชั่วของเขาก่อนถึงวันที่เขาจะต้องไปยืนและได้รับการไต่สวนและถูกสอบสวนและชั่งคุณงามความดีและความชั่วต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นคนที่ฉลาดคนที่ฉลาดคือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และขยันมุ่งมั่นในการทำคุณงามความดีเพื่อตัวของเขาและเพื่อชีวิตหลังความตายของเขาแต่คนที่ขาดทุนคนที่ขาดทุนคนที่ต่ำต้อยคือคนที่ปฏิบัติตามตัวเองปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองแล้วก็หวังลมๆแรงๆหวังว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์อภัยให้หวังว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์เมตตาหวังอย่างเดียวโดยที่เขาไม่ได้ลงมือไม่ได้มุ่งมั่นไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จริงใจและไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้พวกเราได้เป็นคนที่ปฏิบัติคุณงามความดีในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนรอมฎอนอย่างถูกต้องและสมบูรณ์และได้รับการตอบรับอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนาอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนาอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนาอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิริฎากะมินซะคติกวะบิมุอาฟาติกะมินอุกูบะติกวะบิกะมินกะลานุฮซีธนาอันอะลัยกอันตะกะมาอัษนัยตะอะลานัฟซิก ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.